ตัวนี้ดินแข็งหน่อย
ใส่ต้น จับ จับ ตุ๊กๆ ครับนี่ ภาษาไทยเขาเรียกต้นอะไรเนาะต้นนี้
ต้นเลียบ
นะ เลียบนี่
มันใส่คันเขียวนะ คันเขียวน่ะ
ไม่ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนี่
ใส่คันเขียว
โอ้ย คำตอบเพิ่น
โอ้ ใส่ตุ๊กๆ เลยครับ ใส่สองตุ๊กเลยครับ ใส่อีแตน ใส่คุณแตนครับ
เพลาลอย เพลาลอยบ่กีตาร์ เพลาลอยเนาะ
เพลาลอย
มันเพลาลอยแต่ของมันเลย ได้เป็นกล้องเลย ปุ๊บ ปุ๊บเลย โอ้ กีตาร์ อู้ ดามวยนะ มุมสนอบเพลา เพลาสายสามเลยเนาะ
นี่ แต่พอกำลังรถตู้บ้าน บางทีเราใส่ดะเจริญได้เนี่ย แต่บอยฝอย ไอ้บอม บอม ถอยหน่อย บอม บอม มึงห่างหน่อย เกะกะ ตั้งไม่ได้หรอก
ผมจึงกระบะดีกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน ได้ข่าวเดิมเลย
ต้นกลืนนี่ ต้นกลืนบ่ แปรลูกพี่ต้นกลืนหนังดัง
ตั้งเลยนะ
ได้แล้ว ตั้งที่สายไฟ
ถึงไหม สายไฟไม่ถึงหรอก สายไฟที่ไหนถึง
เอ้า เอ้า ดูแหนบครับ โอ้
ตั้งไม่ได้หรอ ตั้งด้วยสายไฟได้เลย
แหนบเสริมเป็นตับเลยแหนบ
ยกล้ออ่ะ ยกล้ออ่ะ
โอ้ย ไม่ นอนมานี่แล้วก็ขยับ ขยับต่อขึ้น
ไม่เวียมจังกูยามเลยนะ
ไม่จงเวียงอยู่
ฝาตายสนามเลย
ไม่จงเวียงอยู่ ลองดู
เบาเด้อ เบาเด้อ
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ขยับเลยเนาะ ต้องขยับเลยเนาะ ขยับ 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 ขยับหน้าอีกหน่อยนึง ขยับอีกนิดนึง ได้แล้ว ได้แล้ว กดหน่อย โอ้ สวยงาม สวยงาม ไป ไปหน่อย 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 ไม่เป็นไรหรอก ขนาดนั้นเลย ได้แล้ว ได้แล้ว อีแต๋นสายแบกครับ สโลว์กลางมีก็ไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหา สุดยอด สุดยอด ទៅเลย មិនកើតទេ មិនដល់ទេ ឆ្ងាយ ទៅเลย เป็นอะไร ទៅเลย មានបញ្ហាទេ មានបញ្ហាអ្វីទេ ទៅเลย មុនហើយ
มันนี่ทางได้ก็ใช้เด้อ สองไง
เรามาชมภาพสโลว์จากอีซิ่งกระโปะไทยแลนด์ครับ
ไอ้ไม่ใช่อะไรนะ อะไรนะ อะไรไทยแลนด์นะ
อีซิ่งไทยแลนด์
อีซิ่งไทยแลนด์น่ะ ที่ตกถนนน่ะ อันนี้ไม่ใช่ไทยแลนด์ครับอันนี้ สโลว์ไปได้อยู่แล้ว ไม่ต้อง โอ้ ลั่นเลยครับ ดังป๊อกเลยครับนี่ ไม่พ้นครับ โยกไม้ สวยงาม สวยงามคันนี้ <laughs> โอ้
เหลือแต่เรา